ไปกินเมนูออกใหม่ล่าสุดของร้านดังกันทุกคน ตื่นเต้นมากเพราะเมนูใหม่เพิ่งมาวันนี้วันแรก
ทุกร้านเริ่มเปิดเมนูใหม่กันวันนี้
และมีเซอร์ไพรส์ทุกร้าน บางร้านที่เป็นเมนูใหม่ยังต้องสุ่มกินอีก
เราจะได้กินอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเมนูใหม่ของที่นี่ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ทั้งลุ้นทั้งน่ากินทั้งอร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะทุกคนใหม่
ร้านดังมีเมนูอะไรออกใหม่ให้เรากินบ้าง
ใหม่
ตามไปดูกัน
ฮะ หางกุ้ง lobster สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินเมนูใหม่ของร้านดังกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านดังเขามีเมนูใหม่อะไรให้เรากินบ้าง ร้านดังก็อย่างเช่น
เช่น
ยกตัวอย่างร้านดังไม่ได้อะช่องดังๆดีกว่า
อ่ะ
แจ่มใส
อ๋อเพราะว่าของจริงมันไม่ดังพอก็เลยต้องตะโกนให้มันดังขึ้นไปอีกเงี้ยเหรอ
ฝากทุกคนช่วยกันกด Subscribe นะคะ เราจะได้กระโดดกระโดดกระโดดดังดังดึงดึงขึ้นไปนะคะถ้าพูดถึงร้านดังที่เราชอบกินนักชอบกินหนาใช่ไหม นี่ค่ะ มันคงพลาดร้านนี้ไปไม่ได้ อุ๊ย Oh my oh my god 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 นิวจีนจริงๆเขามีกัน6คน คนที่6อ้าวเขาทำท่านี้กันหมดเลยอ่ะเหมือนไหมล่ะ
เหมือนเลยดูไม่ออกเลยนิวจีนสนเจิ้นสุด
ขำเลย จีนของแท้เลยไหมอันเนี้ย
ๆจีนเลย
เราเข้าไปดูร้านแรกดีกว่าค่ะแมคโดนัลล์มีเมนูใหม่อะไรให้เรากินบ้าง วันนี้ถ้าไม่ใหม่ล่าสุดเราไม่กิน
ไป
เราจะกินแต่ของใหม่ๆเท่านั้น ได้แล้วค่ะทุกคนเมนูใหม่ล่าสุดของแมคโดนัลล์ก่อนกินต้องทำพิธีด้วย Oh my oh my god it's
<laughs> เดี๋ยว
จำชื่อ อะไร
เนี้ยวจำชูแปลว่าอะไรหรือ
ไม่ลองว่า welcome to ก็ดีแค่ไหนแล้ว
เออเนี้ยวจำ
No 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 welcome to welcome to Jamsai Channel <laughs> เขาไม่ได้
ชู <laughs> ไม่แล้วมันใหม่ยังไงอ่ะเมนู
ใหม่ยังไงอะดูจากซองแค่ซอง ปกตินะคะ นี่ขอพี่เขามาเลยนะ
หรอ
ใช่ปกตินะคะ แม็กเวลาเราซื้อเราจะได้ซองนี้ใช่ไหม แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนาเป็นต้นไป ถ้าสั่งเซตดิวจีเราจะได้เป็นซองนี้ค่ะทุกคน
เออน่าร
นี่ดูดีเป็นกระโตย
ัก
แก้วน้ำถ้าแม็กปกติก็จะเป็นแก้วปกติแต่อันนี้คือเขามีกระโตยอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อืม เห็น
นี่ และเซตนี้ที่เราได้มานะคะทุกคนมีแฮมเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ไก่หรือเปล่านะ กินเลย อือหือ
อือหือ อร่อยมาก
ไก่กรอบสุดๆ
มันมีอย่างหนึ่งที่พิเศษถ้าเราไปกินแม็กที่อื่นเราไม่ได้กินกับแจ่มใสเราจะไม่ได้อันนี้
ได้ไหน
เบอร์เกอร์สีแดง เบอร์เกอร์สีแดง เลยอ่ะทุกอนูทุกอนู
เลยเหรอ ทุกคน อร่อยจริงๆอ่ะ แล้วในเซ็ตก็ได้ไก่ด้วยนะคะ พักเบอร์เกอร์ก่อน กินไก่และเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายแม็ก อร่อยอยู่แล้วนี่แล้วก็ไก่ทอดใหม่ด้วยค่ะอันเนี้ยเป็นไงใหม่
ใหม่ให้หมด
อือหือ ฉ่ำนัว แต่เมนูใหม่อีกหนึ่งอัน
อะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ อะไรอ่ะ
curly fries เฟรนช์ฟรายหยุบหยับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ว้ายอร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายปกติอีกอะ
เหรอ
ทำไมเขาถึงอันนี้เป็นเมนูใหม่ทำไมไม่มีให้มันตลอดเลย
คือมันอร่อยขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่
Hello hello baby I'm come
เป็นนิวจีนไง
<laughs> แล้วก็เอากลับมากินได้อีกนะ
Oh my oh my god it's a new new เป็นอินเอีย
อิสราเอลนิโย นิวซี
จริงๆร้องถูกแต่ว่าตั้งใจร้องหลีกลิขสิทธิ์
อ๋ออิสราเอลนิโยเลย
ใช่
โอเค
เราร้องสองรอบเหมือนกันปะล่ะ
ไม่เหมือนเลยสักรอบ
มีแม็กแล้วร้านดังร้านต่อไปต้อง
KFC
อุ้ยรู้ได้ไง
เพราะมันคู่กัน
เราไปดูดีกว่าว่าเมนูใหม่ล่าสุดของ KFC คือเมนูอะไรเฮ้ยเอาจริงๆอยากรู้เหมือนกัน อันนี้ X นิวจีนอันนู้น X อะไรเกาหลีเฮ้ยมันต้องมีสิ
อาจจะเป็น KFC X แจ่มใสหรือเปล่า
อุ๊ย ก็พอตัวอยู่
ใครจะไปรู้ มันเหลือเกิน
ถึง KFC แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปถามว่ามีเมนูใหม่อะไรนะคะ ต่อคิวก่อน ทุกคน KFC ไม่มีเมนูใหม่
หรอ
คือเมนูใหม่ของ KFC จะเป็นเมนูนี้ค่ะสั่ง bucket ไก่แล้วก็ฟรีหมวก
อืม
เฉยๆแต่ว่ามันเป็น bucket ที่มีอยู่แล้ว199 บาทอยู่แล้วแบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรแค่แบบได้ของแถมมาเพิ่ม
อ๋อ
ช่องเราเน้นกินหรือเน้นของแถม
งั้นกินสิ
เน้นกินสิถ้าของกินเหมือนเดิมไม่มีอะไรอัปเดตก็ไปค่ะเพราะบอกแล้วว่าวันนี้เราจะกินเมนูใหม่เท่านั้นของแถมเราเอาไหม
ไม่เอา
ใจก็อยากได้อยู่แต่ของกินมันสำคัญกว่า <laughs> ร้านดังร้านต่อไปร้านเนี้ยต้องมีเมนูใหม่แน่นอน
ไป
เพราะรู้สึกว่าเขามีมาตลอดเลยมีทุกซีซั่นมีทุกวันมีทุกเดือน
แต่ถ้าวันนี้ไม่มีอ่ะ ก็ไม่รู้ก็ไปดูก่อน ก็รู้จะตอบไงเหมือนกัน
ไม่รู้จะตอบไงถามมาเร็วเกินไปค่ะไปดูร้านดังร้านต่อไป
เออ
มาแล้ว
เดี๋ยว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 ร้านอาหารมันเลี้ยวไปทางนู้น
อะไร ร้านอาหารอยู่ทางนี้ร้านดัง
ตรงนี้มันห้องน้ำกับลิฟต์
ร้านดังอยู่ในนี้
ดังมากเลยปะ
มาก ชาดาดังไหม
เขาบิน
เต่าบินดังยัง
ดังแล้ว
เต่าบินเขามีเมนูใหม่ทุกเทศกาลทุกซีซั่นตั้งแต่ปีใหม่สงกรานต์ไพมันเฮ้ยทุกคน ตั้งแต่วันที่3ถึง14กรกฎาคม
วันนี้เหรอ
ทุกคนวันที่เราถ่ายอยู่นะตอนนี้คือ วันที่3กรกฎาคม นอกจากจะได้กินเมนูใหม่ล่าสุดแล้ว
อืม
ยังต้องลุ้นอีกว่าจะได้กินอะไร
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นเมนูสุ่
เอาเหรอเออเออเออ
มกดเมนูปั่นอะลองกดดูไหนอะเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยสารพัดเมนูนมสารพัดเมนูชาสารพัดเมนูกาแฟได้เบิดเฮ้ยเอานี้ดิได้เบิด
ได้เบิร์ด เอาได้เบิร์ด
เอาได้เบิดโอเค เฮ้ยตื่นเต้นอะทุกคนเฮ้ยมันไม่มีอะไรให้เลือกเลยอะเฮ้ยปกติอะเต่าบินอะเราจะกดว่าแบบหวานน้อยเอาปั่นไหมเอานู่นเอานี่ไหม
ใช่
อันนี้มีให้ติ๊กแค่ รับฝากับรับหลอดตื่นเต้นอะเราจะได้กินอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเมนูใหม่ของที่นี่
รับฝารับรอดมา
รอสักครู่นะคะเขากำลังผสมปรุงยาให้เราอยู่ค่ะทุกคนตื่นเต้นเนาะ
A few moments later.
เฮ้ยสีแดงทำไมมันคือสีแดงอะ
แกฉันตื่นเต้นนะเว้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่มีบอกแล้วอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แก้วค้างอยู่ค่ะ
เปิดช่องรักห้องดื่ม
ว้าว
เอาแล้วนะทุกคนเราจะมาดูว่าน้องคือน้ำอะไร เฮ้ยเอานี้ดิได้เบิด
ได้เบิร์ด
เฮ้ยปกติอะเต่าบินอะเราจะกดว่าแบบหวานน้อยเอาปั่นไหมเอานู่นเอานี่ไหม
ใช่
ตื่นเต้นอะเราจะได้กินอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเมนูใหม่ของที่นี่ มันคืออะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้
เฮ้ย ดูนี่ดูนี่
มีผงผงด้วย
เฮ้ย
อุ้ยฉันรู้แล้วมันเหมือนอะไรรู้ปะ มันเหมือนเวลาเรากินเฉาก๊วยอะ
ทุกคนหรือเขาคนไม่ละเอียด เฮ้ยหรือเราต้องมาคนเองเฮ้ยทุกคนมาเปลี่ยนสีแล้วเห็นปะ
ลองชิม ลองชิมสิ
มาค่ะทุกคน
อันนี้ใหม่แบบสุดๆเลยใหม่ของจริงเลยอะ
ใหม่แบบที่หน้าเหวอเลยอะว่ามันคือน้ำอะไรอะ
เออ เออ
อ่ะมา
กาแฟ
กาแฟนม
อืม
มันตอนแรกมันเป็นกาแฟดำแล้วเรามาคนเองมันก็เลยกลายเป็นกาแฟนมแบบเนี้ย
อืม
เฮ้ยมันก็อร่อยนะทุกคน หอมด้วย
ตื่นเต้นดีเนาะ
ตื่นเต้นดีดีดีเลยเอางี้ดีกว่าทุกคนคิดว่าได้เบิร์ดแก้วต่อไปอ่ะ มันจะเหมือนเดิมปะ
เราคิดว่าไม่เหมือนเดิม
ถ้ามันเป็นสุ่มจริงๆได้เบิร์ดมันต้องไม่เหมือนเดิมปะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะสั่งแก้วต่อไปแต่ทุกคนไปดูใน TikTok ของเรานะคะนี่เลยค่ะลุ้นดูว่าเราได้อะไรได้เบิร์ดแก้วที่2นะคะไปร้านต่อไปดีกว่า
เออ
เมนูใหม่ร้านดังต่อไปก็คือ เอ็มเค สุกี้ ที่นี่นี่คือเล่มเมนูเก่าใช่ไหมและนี่ก็คือเล่มเมนูใหม่
มาเป็นเล่มเลยเหรอ
ใช่เป็นเมนูใหม่ทั้งหมดน้ำซุปปกติ เอ็มเค ก็จะกินเป็นน้ำซุปที่แบบน้ำซุปใสใช่ไหมน้ำซุปที่มาใหม่ก็คือนี่ ใหม่ใหม่และใหม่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 
เราก็สั่งใหม่หมดเลยทุกอย่าง
ใช่เราจะสั่งเมนูใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าครั้งแรกเห็นว่ากับ2ซุปใหม่เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา2ซุปใหม่ก็คือซุปสไปซี่มันกุ้งและซุปดำสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน
อืม
และอะไรที่เขียนว่าใหม่เราก็จะสั่งหมดเลยใหม่ ใหม่ ฮะ ราคาก็ใหม่
มันคืออะไรอ่ะ
จานละ 600
Oh my god
หางกุ้ง lobster อ้าวแล้วก็เรากินเมนูใหม่อ่ะสั่งให้หมดค่ะช่องแจ่มใสสั่งหมดอยู่แล้ว
เออ
ค่าน้ำซุป80ค่าหางกุ้ง
หกร้อย
6โล โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูเมนูใหม่ทั้งเซตนะคะทั้งหม้อเลยนี่ไม่เคยกินรอดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง และนี่ก็คือเมนูใหม่ทั้งหมดที่เราสั่งมาค่ะทุกคนเปิดหม้อแล้วนะ ชาดา และอันนี้ก็คือชาบูพันฮ่องเต้น้องหนาวแหละน้องเลยห่มผ้าใส่ไป 2-3 อันเลย
แล้วเดี๋ยว ของมันยังมาไม่ครบเลยนะ
ครบแล้ว
มันมีฮะ
อ๋อขาดไก่ทอดใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีหาง lobster ด้วยนี่
หาง lobster ที่จานละ600ใช่ป่ะ
ใช่
เมื่อกี้ไปถามพี่เขาเสียดายมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่า
มันหมดสินค้ามีจำนวนจำกัด
โอ้ตายแล้วเศร้าจัง
มันหมดสินค้าเหรอเงินเนี่ยสิคะ
<laughs>
ขออภัยนะคะทำใจสั่งไม่ได้จริงๆนี่หอยเชลล์ลูกชิ้นปลาหมึกไข่เค็มและระหว่างที่เรารอน้องในหม้อสุกนี้นะคะเราก็จะมากินของทานเล่นกันก่อน
มันคือ
ของทานเล่นมาใหม่นะคะไก่ทอดซอส spicy mayo ค่ะทุกคน นี่เป็นเมนูใหม่ไก่อ้าวโอ้โห ขอใหม่ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไก่กรอบ spicy ซอสยูสุมาโย
โอ้โห
present หายไป keyword หายไปหมดเลย
เป็นลูกครึ่งไงชื่อยาวมาก
ขออภัยที่ให้ข้อมูลผิดไปตั้งแต่แรกเมื่อกี้
ไม่เป็นไรกินให้ดูหน่อย
ถ้าพูดถึงเรื่องกินแล้วแล้วก็ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกซอสยูสุหรอนี่สั่งคือไม่รู้แล้วเราเป็นคนชอบยูสุมาก
อืม
อร่อยมากเลยอะทุกคน ไก่กรอบ spicy ซอสยูสุมาโยนะคะนี่
มาโย
มาโย และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
What's up bro แค่ทอด
โย และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
What's up bro ซอสยูสุมาโยและนี่คือสิ่งแสดงวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเหล็กงัด
ไก่กรอบ spicy ซอสยูสุมาโยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
แข็งแรงเหมือนกับมึงเหล็กงัด
และเหมือน วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
ไม่ได้กินสักที
เรามาชิมกันค่ะ อร่อย
โยนี่คือสิ่งแสดงวัดแข็งแรงเหมือน อร่อยปะ
อร่อย
กินแล้วต้องเต้นยังไง
ทุกคน โยโอ้ย เราอยากจะบอกว่าเราพลาดไก่ทอด KFC มาได้กินไก่ทอดที่ MK
ซึ่งเราไม่คิดว่าเขาจะมีกินเมนูไก่ทอดด้วยซ้ำ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของกินทานเล่นแกทานจริงเกินอ่ะ แกทานจริงเลยเนี่ยคืออาจารย์ที่สามละ
ไม่จะให้ทุกคนดูว่าแป้งไก่กรอบเขาอะเป็นแป้งคลุกผงสไปซี่ไม่ใช่แป้งกรอบธรรมดานะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นแหละ อร่อย
เราคืออนุมานไปเองว่าฉันเห็นแล้วด้วยซ้ำ
กินเปล่าๆอ่ะ
ก็อร่อย
เรามากินเมนูใหม่ที่เป็นเมนูใหม่จริงๆมา MK ต้องกินสุกี้ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ทานเล่นไงอันนี้เรามาทานจริงๆนะคะน้ำซุปแบบแรกค่ะทุกคน
อืม
น้ำซุปมันกุ้งอร่อยมาก ถ้าเราไม่ติดว่าเราต้องสั่งแต่เมนูใหม่เราจะสั่งกุ้งมาใส่น้ำซุปนี้
ใช่ไหม
มันจะได้กินกุ้งกลิ่นมันกุ้ง
อืม
อร่อยอะ น้ำซุปแบบที่สองเราว่านะคะเราต้องชิมแบบนิดเดียวน้ำดำสไตล์ญี่ปุ่น อุ้ยมันไม่เค็มขนาดนั้นนะ
อืม
น้ำดำที่นี่หวานเพราะต้องกินคู่กับอันนี้ค่ะทุกคนพอนสึแล้วก็น้ำจิ้มถั่ว เมนูใหม่อันแรกค่ะนี่หมูพันฮ่องเต้ จิ้มน้ำจิ้มใหม่
งอบ
ต่อไปค่ะทุกคนลูกชิ้นไข่เค็ม โอ้โหโคตรไข่เค็มเอาจริงๆเมนู MK หลากหลายมากเลยนะ
อืม
นี่อันนี้เด็ดสุด หอยเชลล์ที่มาทั้งเปลือก เขากลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นหอยเชลล์แท้ที่นี่เป็นหอยเชลล์แท้ จิ้มหน่อยจิ้มน้ำจุ้มน้ำจิ้มใหม่หน่อย อร่อย หอยเชลล์เด้งดึง เมนูใหม่ที่นี่หมดแล้วค่ะ เมนูใหม่ร้านดังร้านต่อไปเราอยู่ที่เซเว่นเซนค่ะทุกคน
อ่ะหมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเห็นอะไรนี่ไหม ว่าแต่เต่าบินใช่ไหม
ๆอืม
ที่เราได้เมนูใหม่วันแรกทุกคนดูอันนี้เมนูใหม่เริ่มวันนี้วันแรกแล้วมีแค่7วัน มันคือไอติมที่ได้ถ้วยไอติมเปลี่ยนสีทุกคน
หรอ
ใช่อย่างวันนี้ที่เรามากินคือวันที่3ใช่ปะ
ใช่
วันจันทร์เราจะได้ถ้วยสีเหลือง
เอาสิ
ถ้าพรุ่งนี้เรามากินวันอังคารเราจะได้ถ้วยสีชมพู
อยากได้จะแย่นะน่ะสีชมพูอ่ะ
ใช่อยากเมื่อกี้ขอเขาอยู่เขาบอกไม่ได้ค่ะวันนี้วันจันทร์สีเหลือง
<laughs> เออ
แล้วถ้าคลิปนี้ลงไปอ่ะทุกคนน่าจะไม่ได้เห็น <laughs> แต่ว่าเราได้มากินตั้งแต่วันแรกเราสั่งอันนี้เลยค่ะเมนูใหม่อันนี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะไม่คิดว่าจะมี
ใช่
สั่งอาหารด้วยค่ะ เอาอันเนี้ยค่ะ วันจันทร์สีเหลืองมันเปลี่ยนสียังไงเหรอคะ
มันจะเปลี่ยนสีตามความเย็นนะคะลูกค้าถ้าเย็นมากสีมันก็จะเข้มมากแต่ว่าถ้าเย็นน้อยสีมันก็จะไม่เข้มมาก
อ๋อพี่เขาบอกถ้าเย็นมากสีก็จะเข้มมากแต่ถ้าเรากินตอนเช้า6 โมงเช้าอย่างเงี้ยสีก็จะเข้มน้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เย็นไม่ได้เย็นตามนาฬิกาค่ะ
อ๋อเย็นตามความเย็นว้าว
ตามอุณหภูมิ
ว้าวสั่งปุ๊บมาปั๊บเลยเห็นเปล่าทุกคน
เปลี่ยน
โอ้ยนี่ไงอะดูขอบดูออกไหม
เออตรงนั้นจะเป็นขาวๆเออ
ขอบอันเนี้ยจะเป็นสีเหลืองเบาๆ แต่อันเนี้ยจะเข้มขึ้นแล้ว
แต่เข้ม
แล้วอันเนี้ยเอาจริงป่ะเรายังไม่ได้สั่งเลยว่าข้างในเป็นรสอะไร
อืม
สุ่มกินเป็นเตาบินอีกแล้ว
<laughs>
โอเครสแรกนะคะมะนาวต่างนุชมนุษย์ต่างดาว
แกเป็นไข้
จับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
ฉันต้องการกิน เปรี้ยว
เอ้าพ่อมะนาวเนาะ
<laughs> นี่และอันต่อไปค่ะ รส
สตรอเบอรี่
อะไร ใช่หรอ
mixed berry ราสเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
เชอร์เบต
อุ้ย ไม่ใช่โยเกิร์ต
หรอ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตเพราะว่าเขามีสีขาวด้วย
อ๋อ
เห็นไหมนี่ทึ่งคือไม่รู้ว่าไอติมข้างในรสอะไร
เออ สนุกดี
เมนูใหม่อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆเป็นเมนูใหม่ที่ Limited Edition ด้วยมีแค่7วันเท่านั้นนะคะทุกคน
และดวงของเราก็คือมาวันแรกที่เขาปล่อยพอดีเลย
จริง อันนี้พูดเลยว่าไม่รู้เต่าบินก็ไม่รู้
ดวงเรามันผูกกับไอติมของหวานของปั่นจริงๆ
ใช่ใช่ โอเคไปกินเมนูใหม่ร้านดังร้านต่อไปค่ะ เมนูใหม่ร้านดังร้านต่อไปก็คือ Potato Corner ทุกคนคะ เมนูใหม่ของ Potato Corner คือตื่นเต้นมากอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเขาปล่อยวันที่เท่าไหร่ก่อนอยากรู้
วันที่ 3 ก็คือวันนี้
อีกแล้ว
เฮ้ยอะไรคือเรื่องบังเอิญขนาดนี้
วันนี้มันวันเก็บของอัปเดตนี่ว่า
แล้วเราไม่รู้เลย
ใช่
ทำไมทุกร้านส่วนใหญ่ เริ่มเปิดโปรโมชั่นเมนูใหม่กันวันนี้
เหมือนเขารู้ว่าเราจะไปถ่ายวันนี้เหรอ
ดีใจมากเลยนะ ที่แบบเมนูใหม่เริ่มต้นวันนี้วันที่เราถ่ายพอดี
ทำไมมันตื่นเต้นยังไง
ทุกคนดูนี่สิ เนี่ยค่ะ
โอ้โหต้องยกให้ดูเลยเหรอเดี๋ยวก้มลงไปให้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เราจะบอกว่าถ้าเราซื้อใช่ปะเราซื้อเป็นเซตอะ
อืม
เราได้ลุ้นของรางวัลด้วย
หรอ
พี่เขาบอกว่าของรางวัลอะจะอยู่ใต้ถ้วยที่เรากิน
อ้าวเหรอ
ใช่ แล้วมารอลุ้นว่าเราจะได้รางวัลอะไรด้วยทุกคน
ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> นี่เหรอของรางวัลแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นอีกแล้ว เดี๋ยวรอ ใช่ นี่เห็นบ้ามีรางวัลใหญ่ ข้อมือมันว่างอยู่นะคะถ้าวันนี้เราโชคดีจริง เราต้องได้สร้อยข้อมือ
ก็รอลุ้นกัน
เมนูใหม่ Potato Corner ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ไง 7 ปีไม่มีอาถรรพ์เพราะปีที่ 8 ไม่อยู่แล้ว
ใครกันนะ
ทุกคนของรางวัลพี่เขาบอกว่าต้องกินให้หมดก่อนเพราะว่ามันอยู่ใต้กระดาษแผ่นนี้
หรอ
ใช่ คือนึกว่าอยู่ใต้ถ้วยไม่มีนะคะ อยู่ใต้ก็คือใต้อันนี้ นี่เราได้ทั้งเฟรนช์ฟรายและไก่ป๊อป เดี๋ยวเรากินผงเขย่าก่อน อันนี้เป็นผงชีส อร่อย จิ้มชีสนี่หรอ
อืมแล้วก็ไปคลุกคลิกแล้วคลุกคลิก
แล้วก็จุ่มอันนี้อย่างนี้หรอ
ใช่
เฮ้ย ใช่ด้วย นี่ อือหือ เพิ่มความกรอบและความเค็มให้กับเฟรนช์ฟราย
อืม
อร่อย และนี่ก็คือ ไก่ป๊อป เราเอาเป็นผง sour cream มานะคะทุกคน โอ้โหน่ากินปะกลายเป็นไก่ป๊อป cheesy bacon
กินต่อให้หมดค่ะฉันอยากรู้ว่าของข้างในคืออะไร
รอลุ้นนะสิ รอลุ้นนะสิ
สุดๆสุด
พี่เขาบอกว่ามันแฮกได้
ๆหรอ
พี่เขาบอกว่าเพียงแค่น้องยกกระดาษออก จริงๆก็คืออยากกินให้เห็นก่อน นี่ไง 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 เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะตื่นเต้นอะ
แล้วถ้าได้เราต้องไปแลกยังไงอ่ะ ได้
ไม่แล้วถ้าได้ต้องไปแลกไงยังไม่รู้เลยว่าได้หรือเปล่าถามหาที่แรกแล้วหรอนี่ไงเปิดตามรอยปะทำไมมาจื้อจ้าอะไรตื่นเต้นหรอ
มันจะอยากแกะเองแล้วไง
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน ใกล้ท้อแล้วอุ้ยได้แล้วได้แล้ว ถ้าดำดา
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ฟรีน้ำมะนาวโซดามูลค่า 50 บาท ก็คือได้แก้วนี้ฟรีนะคะทุกคน อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มอกอิ่มใจด้วยได้ของฟรีกลับบ้านด้วย ไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วอาจจะได้มาเจอเมนูใหม่อัปเดตแบบนี้อีกกี่เดือนข้างหน้าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย